พฤติกรรมของผู้ต้องหาในครั้งนี้ก็คือ ได้กดบัตร ผ่านทางของมอเตอร์เวย์นะครับโดยกดครั้งละสองใบ เมื่อกดเสร็จแล้วเนี่ยจะได้นำไปใช้ในการชำระ ค่าผ่านทางที่ถูกลงนะครับ ตำรวจทางหลวงอ่อนนุชนะครับ สถานีหนึ่งกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของมอเตอร์เวย์นะครับได้ร่วมกันจับกุม ผู้ต้องหานะครับตามหมายจับในข้อหาลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะแล้วก็ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยไม่ชอบนะครับก็พฤติกรรม ของผู้ต้องหาในครั้งนี้ก็คือ ได้กดบัตร ผ่านทางของมอเตอร์เวย์นะครับโดยกดครั้งละสองใบ เมื่อกดเสร็จแล้วเนี่ยจะได้นำไปใช้ในการชำระ ค่าผ่านทางที่ถูกลงนะครับ
เคสนี้นะครับผู้ใช้ทางเนี่ยเข้า เอ่อ เอ่อผ่านด่านอู่ตะเภานะครับเข้ามาที่ด่านอู่ตะเภากดรับบัตรสองใบนะครับแต่ทีนี้พอมาขาออกออกลาดกระบังออกลาดกระบังก็จ่ายเงินที่ลาดกระบังปกติแล้วที่ขากลับก็กดรับบัตรที่ลาดกระบังอาจจะกดแค่ใบเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าขาออกเนี่ยเขาไม่ได้ไปออกที่อู่ตะเภาครับเขาไปออกที่ด่านที่ใกล้ขึ้นครับอย่างด่านเขาชีโอนอย่างเงี้ยด่านห้วยใหญ่อย่างเงี้ยคือแต่นี้ค่าผ่านทางเขาไม่ได้คิดจากลาดกระบังไปห้วยใหญ่มันก็จะแค่คิดเพียงแค่จากอู่ตะเภามาที่ ห้วยใหญ่หรือเขาชีโอนเท่านั้นเป็นระยะทางสิบบาทเท่านั้นครับแทนที่จะจ่ายร้อยกว่าบาทแต่มาจ่ายสิบบาทอันนี้คือเป็นการโกงชัดๆนะครับ
ก็จะเป็นความผิดในข้อหาลักทรัพย์นะครับแล้วก็ ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นนะครับ
ถ้าสมมุติว่าประชาชนเข้ามอเตอร์เวย์ปุ๊บเนี่ยให้รับบัตรเพียงแค่ใบเดียวนะครับหนึ่งคันใบเดียว นะครับแล้วก็ไปจ่ายเงินที่ฝั่งขาออกระบบนะครับมันก็จะมีคิดตามระยะทางอยู่แล้วนะครับค่าผ่านทางนะครับแต่ถ้าคุณหยิบสองใบปุ๊บนั่นแสดงว่าเจตนาทุจริต ก็คือมีทั้งลักทรัพย์แล้วก็เจตนาที่จะทุจริตเรื่องค่าผ่านทางด้วยนะครับ